มาทำอะไรที่นี่ คนมีความผิด แมวมีความผิดก็อย่างนี้แหละ แมวมีความผิด มาทำอะไรตรงนี้ ตอบหน่อยดิ ทำอะไร ทำอะไร <laughs> ออสติน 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 อย่า ไอ้ยา ไหนเอาอีกสิ เอาอีกสิ ได้ไหม เอาอีกสิ เอาอีกตลบดิ อืม อืม เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไร เอา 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 ออย ออยเหยื่อ ออยเจ้ะ ออยบ่เนี่ย เขาเรียกออยใช่ไหม Electric Electric น่ะ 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 ลื้อขยะแล้ววันนี้ ลื้อขยะแล้วบาทนะ ลื้อขยะแล้วบาทเนี่ย ลื้อขยะแล้วบาทเนี่ย หืม เนี่ย แมวมีความผิดเนี่ย นี่นี่ ต้องมีอะไรผิดแน่ๆเลยเนี่ย มาทำอะไรในเนี้ย หืม มาทำอะไรคะ มาคุ้ยขยะทำไม มาคุ้ยขยะทำไม